สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน film a grain นะครับจะมา test การใช้งานกล้อง Pentax นะครับ Zoom หนึ่งศูนย์ห้า Super ครับผมสำหรับก่อนอื่นนะครับก็มาดูสภาพภายนอกกันก่อนนะครับผม สภาพภายนอกของ เจ้า Pentax Zoom หนึ่งศูนย์ห้า Super นะครับผม ก็ จะมีริ้วรอยอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นตรง ฐานกล้องอย่างนี้นะครับผมสภาพจะเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็มีฝาหลัง จะมีสภาพผ่านการใช้งานมานะครับผม แต่ก็เจ้าตัวนี้จะมีสายคล้องคอแบบนี้ไปให้ด้วยนะครับ ด้านบนหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน Serial Number นะครับจะเป็นเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ Serial Number ที่ขายให้ก็จะตามนี้นะครับ สำหรับวิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ วิธีการเปิดก็คือต้องใช้ไขควง ในการเปิดนะครับ แบบนี้นะครับส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้ก็จะเป็น ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ หน้าตาของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ตามรูปแบบนี้ได้เลยนะครับผม แบตเตอรี่ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ จำนวนสองก้อน จากนั้นก็ปิดฝา ปิดฝาถ่านลงไปนะครับ ก็ หมุนไขควงกับ หมุนน็อตเจ้า ฝาตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับก็เปิดการใช้งาน ปุ่มการเปิดเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้ ก็ดันเลื่อนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนเลนส์นะครับก็ เป็นประมาณนี้นะครับเลนส์ไม่มีราไม่มีฝ้าครับผม ให้ดูกันชัดๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ฟิล์มกันก่อนนะครับ วิธีการใส่ฟิล์มเนี่ยก็จะเปิดฝาหลังตรงนี้นะครับ ดันสลักตรงนี้ลงมา ฝาหลังเขาก็จะเปิดปึ๊บ นี่สภาพภายในห้องฟิล์มนะครับ การใส่ฟิล์ม ก็นำกักฟิล์มนะครับ ดึงม้วนฟิล์มออกมานิดนึงนะครับผม เราก็ใส่กักฟิล์มไปทางด้านขวา ส่วนหางฟิล์มตรงนี้ก็ยัดลงไปในช่องนี้นะครับ แบบนี้ ก็จะมีบอกเอาไว้ จากนั้นก็ปิดฝา ฟิล์มก็จะเดินมาที่เลขหนึ่งแบบนี้นะครับ เปิดเครื่องอีกทีนะครับ อันนี้จะเป็นระยะซูม ตัวนี้นะครับ จะเป็นระยะซูม ตัวซูมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ซูมเข้าไปนะครับ นี่ซูมออก เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ นี่สี่สิบหก แล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้นะครับ ห้าสิบห้า หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะซูมได้ถึง หนึ่งร้อยห้า นะครับผม เลนส์หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร สำหรับตรงนี้จะเป็นโหมด macro นะครับ ถ่ายที่ระยะใกล้สุด ศูนย์จุดสี่ห้า เมตรนะครับผม เราลองมาดูวิธีการใช้งานนะครับ เริ่มต้นนะครับผม ก็คือเราจะมาดูแฟลชกันก่อน แฟลชใช้งานได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยการโฟกัสมันนะครับผม ถ้าระยะไม่ได้นะครับ โฟกัสไม่เข้านะครับผม ก็จะไม่ทำงาน อย่างเมื่อกี้ก็คือแสงพอนะครับผม ก็จะไม่ทำงานเช่นเดียวกันตรงนี้จะแจ้งเตือนว่าให้ใช้แฟลชนะครับผม ตัวนี้สำหรับอันนี้นะครับแฟลช auto นะครับผม แฟลชทำงาน auto แบบนี้นะครับ เมื่อระยะวัตถุได้นะครับผม ก็จะทำงานนะครับ แต่เมื่ออ่า เมื่อระยะวัตถุไม่ได้นะครับผมการโฟกัสไม่ได้นะครับ มันจะกดตรงนี้ไม่ลงนะครับ ก็หาจุดโฟกัสให้ดีนะครับ หรือเล็งไปโฟกัสระยะประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรไปก่อนนะครับ ก็จะใช้งานได้ ส่วนอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูโหมดอื่นๆนะครับผม อันนี้นะครับเป็นโหมดถ่ายย้อนแสงนะครับ แล้วก็ใช้แฟลชด้วย ต้องเล็งไปที่โฟกัสดีๆนะครับผม อันนี้ไม่ใช้แฟลชนะครับผม นี่ครับ ระยะโฟกัสต้องได้ครับ มาที่โหมดต่อไปนะครับผม อันนี้จะเป็นย้อนแสงนะครับผม แบบไม่ใช้แฟลช อันนี้จะเป็นโหมดชัตเตอร์ B นะครับผม กดค้างไว้นะครับ จนกว่าเราจะอพอใจนะครับผม เราก็ค่อยเอามือออกจากชัตเตอร์นี่ครับชัตเตอร์ B นี้สำหรับภาพที่เป็นแบบการเคลื่อนไหวของแสงอะไรของวัตถุนะครับ ก็จะเป็นภาพตาม อันนี้โหมดชัตเตอร์ B แบบใช้แฟลชนะครับ ก็ใช้งานได้ มีประมาณนี้นะครับ โหมดต่างๆ อันนี้ก็จะมากลับมาที่ auto และแฟลช auto แฟลชเขาจะทำงานเมื่อแสงไม่พอนะครับผมสำหรับต่อไปอันนี้คือการตั้งเวลาถ่ายนะครับ self-timer กดหนึ่งทีนะครับผม ไฟเขาจะเตือนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ประมาณสิบวินาที แบบนี้นะครับ ก็จะถ่ายให้มาโหมดต่อไปนะครับผม ปุ่มนี้นะครับ อันนี้จะเป็นภาพซ้อนไออันนี้จะเป็นโหมดกดถ่ายต่อเนื่องนะครับผม เดี๋ยวลองตั้งเป็นแบบไม่ใช้แฟลชก่อนแล้วกันนะครับ เป็นแบบ snap ต่อเนื่องนะครับผม กดเร็วๆอย่างนี้ได้นะครับผม สำหรับโหมดต่อไปนะครับ อันนี้เป็นจะเป็นภาพซ้อน แต่สังเกตดูตัวเลขตรงนี้ดีๆนะครับผม กดไปปกติจะเป็น ยี่สิบสี่ อันนี้ก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ กดอีกครั้งปุ๊บถึงจะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ อันนี้จะเป็นโหมดถ่ายภาพซ้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น backlight ไฟใช้เวลากลางคืนนะครับผม ให้แสงสว่างบนหน้าจอตรงนี้ วันที่บันทึกลงบนฟิล์มก็เซตได้นะครับผม หรือถ้าไม่บันทึกลงบนฟิล์มก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อถ่ายหมดม้วนแล้ว ฟิล์มเขาก็จะกรอให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับผมครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วหน้าจอก็จะบอกว่าให้เราเปิดฝาหลังออกปุ๊บ เพื่อเอาฟิล์มไปล้างได้นะครับ ตามนี้ แบบนี้นะครับ ก็การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกรอฟิล์มสำหรับกรณีที่เรายังถ่ายไม่หมดและต้องการเอาฟิล์มไปล้าง ก็อันนี้จะใช้กรอฟิล์มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม ฝากกด subscribe นะครับ หรือกดไลค์คลิปนี้ด้วยก็ได้นะครับผม ฝากร้าน film a grain ทางช่องทางช่องทาง ไอ จี ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ